ก็มาให้ไวสิวะ
ก็ตาไม่ดีนี่ว่า
มึงช้าเงี้ยมันจะไม่ทัน้กูจะโอ๊ย
โอ ย เอาอะไร
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เป็นอะไร
กูเหยียบเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งโคตรเจ็บเลย
อะไรวะ
โอ๊ย
ไอ้
อะไรหมอ
ชิบหายแล้ว นี่มันข้อกระสุนป่าพันน้ำสั้นถ้าใครเหยียบเข้าไปแล้วก็พิษมันจะเข้าสู่ขาวิ่งขึ้นสู่ร่างกายแล้วพิษมันจะกระจายตามเส้นเลือดขึ้นสมองทำให้เสียชีวิต
บรรลัยแล้ว
ทำไงอ่ะกูยังไม่อยากตายอ่ะ
ตัดขา
เอามีดมา
ตัดขามีดเอาไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ๊ยมึงไม่หาวิธีอื่นก่อนไว้โอ๊ย
วิธีอื่นวิธีอื่น เดี๋ยวคิดแป๊บหนึ่ง
โอ๊ย
โอ้โหท่าทางจะคิดอีกนานอะตัดขาเลย
โอ๊ยสัตว์ไอ้มึงก็ตัดอย่างเดียวเลยไอ้หมอมันคิดอยู่โอ๊ย
อ๋อคิดออกแล้ว นี่
อะไรวะ
ฉันมีนี่ไผ่น้ำตาลเอามาบดให้ละเอียด แล้วก็กลืนลงไปมันสามารถหยุดพิษได้
เอ้ารอเหี้ยอะไรมึงก็หมดสิ
แป๊บนึง
โอ๊ยกูปวดมากแล้ว